สวัสดีทุกท่านค่ะ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีพี่ๆ เพื่อนๆ ทุกท่านนะคะ สวยไหมเอ่ย พระอาทิตย์ตกดินสวยไหมเอ่ย สวยนะคะทุกคน นันกำลังขับตามพระอาทิตย์นะคะ ตอนนี้นันอยู่ที่สนามชายเขตจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ กลับระยองค่ะ กลับระยอง กลับมาบ้านสุรินทร์ กลับระยองค่ะทุกคน ค่ะ อยากให้เพื่อนๆ พี่ๆ ดูพระอาทิตย์เนาะ สวยจริงๆ เลยค่ะ สวยจริงๆ ออกจากบ้านประมาณ 9 โมงครึ่งกว่าๆ ค่ะ 9 โมง 45 เนาะ ค่ะ ทุกท่าน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นันด้วยนะคะ สวัสดียามเย็น สวัสดียามเย็นเนาะ สวยมากเลย อยากให้พี่ๆ เพื่อนๆ ดูค่ะ เห็น ถ้าอยู่ในเมืองไม่ค่อยเห็นนะคะทุกคน อยู่ในเมืองไม่เห็นพระอาทิตย์ตกดินนะคะ นันกลับบ้านอาทิตย์หนึ่งพอดีเลย 30 ถึงวันที่ 6 เนาะ ใช้เวลาไปกลับ 2 วัน ไปวันหนึ่งกลับวันหนึ่งเนาะ อันนี้ก็ชนวันพระเนาะ 30 วันนั้นก็วันพระ นี่ก็วันพระ เปลี่ยนวันพอดีเนาะ สวยมากเลยค่ะ สวยมากเลย ทิ่มตาด้วยนะ มันไม่ได้เปิดเพลงเนาะ เดี๋ยวกลัวติดเหลือง ก็อยากให้พี่ๆ เพื่อนๆ เห็นเนาะ นี่ พระอาทิตย์ตกดินนะคะ พร้อมก้อนเมฆสวยๆ นะ เมื่อกี้นันก็ถ่ายที่บนเขาเนาะ อุทยานทับลานเนาะ นันก็ถ่ายสวยมากเลย ขอบคุณพี่ๆ เพื่อนๆ นะคะ อันนี้เป็นเขตจังหวัดฉะเชิงเทราเนาะ คือแปลงยาวเนาะ สนามชายเขต แล้วก็แปลงยาวค่ะทุกคนเนาะ อดไม่ได้นะ ต้องขับรถด้วยถ่ายด้วยนะคะ นันขับรถด้วยถ่ายด้วยค่ะ พอดีเลยอะ นัน โอ้โห สวยมากเลย กลมปุ้งเลย ปีใหม่แล้วเนาะ ปีใหม่แล้วเนาะ ปี 2566 เนาะ นันก็ให้พี่ๆ เพื่อนๆ เนาะ โชคดีมีชัยกันทุกคนนะคะ มีความสุขอะ ตลอดปี 2566 นะคะ มีความสุขเนาะ เจริญในหน้าที่การงานนะ เจริญทรัพย์ เจริญปัญญาเนาะ เจริญทุกอย่างเนาะ และขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขเนาะ นันก็เช่นกัน นันก็ขอให้นันโชคดีเช่นกันค่ะ โชคดีเป็นสิ่งที่ดีที่สุดอะสำหรับคนเราเนาะ สำหรับมนุษย์เราเนาะ ความโชคดีคือสิ่งที่ดีที่สุดอะ ทุกอย่างคือโชคดีอะเนาะ เอ๊ะ นันพูดผิดหรือเปล่าเนาะ ก็ไม่น่าพูดผิดเนาะ นันจะไลฟ์กด นันจะถ่ายคลิป เดี๋ยวพระอาทิตย์จนกว่า นันเสี่ยงนะเนี่ย นันเสี่ยงนะคะเนี่ย ขับรถด้วยถ่ายด้วยค่ะ เห็นมือนันไหมเนี่ย นันขับรถ ขับรถมือเดียว ถ่ายมือเดียวค่ะ เดี๋ยวให้ได้ 4 นาทีนะก็จะลง ขอให้พี่ๆ เพื่อนๆ มีแต่ความโชคดีนะคะ ใครมีโรคมีภัยก็หายจากโรคจากภัยนะคะ ให้สุขภาพพลานามัยแข็งแรงเนาะ ทุกท่านนะคะ มีความสุขความเจริญเนาะ ยิ่งๆ ขึ้นไปเนาะ คิดสิ่งใดก็สมความปรารถนาทุกประการเนาะ ทุกประการเนาะ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองเนาะ เหมือนที่เพลงเขาบอกเนาะ คิดค้าขายก็ให้ค้าขายแบบดีๆ เนาะ อยู่ในความโชคดีตลอดไป ตลอดไป ตลอดปี 2566 เนาะ นี่ค่ะ สวยไหมคะทุกคน สวยเนาะ สวยมากเลย นันชอบเนี่ย นันชอบบรรยากาศบ้านนอกเนาะ นันจะชอบอย่างนี้ค่ะ พระอาทิตย์ก็สวยเนาะ นันก็กลับบ้านไปทำอะไรนะ ไปเดินน้ำดันสวนทุเรียนเนาะ ไม่รู้จะได้ผลหรือไม่ได้ผลไม่รู้นะ แต่นันขอทำก่อนเนาะ ทำสวนทุเรียนเนาะ ว่าให้มันดีก่อน ให้มันงาม จะมีลูกไม่มีลูกเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเนาะ จะโตก็ไม่โตก็เดี๋ยวก็ว่ากันอีกที แต่นันก็ว่าโตนะ เพราะนันทำแล้วนันก็อยากได้แบบอะไรนะ ให้มันเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆ เนาะ นี่นันก็กลับมาทำงานตามปกตินะ กลับมาทำงานเนาะ นันขอบคุณเนาะ นันขอบคุณพี่ๆ เพื่อนๆ ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปให้นันเนาะ ที่เข้ามาชมคลิปให้นัน และเข้ามาคอมเมนต์เวลานันไลฟ์สดอะ ขอบคุณพี่สุ ขอบคุณพี่เอวา ขอบคุณน้องมิ้น ขอบคุณน้องวาวานะคะ ขอบคุณพี่แหม่ม ขอบคุณทุกท่านที่นันไม่ได้เอ่ยชื่อนั้น นันต้องขอโทษด้วยนะคะ แต่นันก็ขอบคุณทุกท่านจากใจนะคะ นันจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะ ขอบคุณพี่ๆ นะคะ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านนะคะ ที่มาชมคลิปให้นันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย